เจ้าผู้แก้มเปิ้นเปิ้นหงทองน้องสาวบุญบ่สมเจ้านอนเหงาข้างเคียงอายสำดินเจ้าปานนางฟ้าอายสำ
ครับวันนี้ครับ พี่ครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยมากเลย คุณบุ๊กล่ะครับ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยป่ะ
อือฮึ
อีกสักรอบหนึ่งไหวไหมครับ
โอ้ย
ไหวนะครับ พี่ล่ะครับไหวไหมครับ ไหวนะครับ วันนี้มาช่วยงานในสวนของคุณพ่อ ทาปูนแดงทายาแดงใส่แผล ต้นไม้รักษาแผลนะครับ เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย ได้ ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อน ร้อนมาก ปากแดงแก้มแดงเลย คุณบุ๊คครับ
ทาปูนแดงให้ต้นยาง
ร้อนไหมครับวันนี้
มาก
ไม่ร้อนนะครับ
ไม่ร้อน
ทาไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ทั่วเลยนะครับเอาให้ทั่วๆให้มันสีแดงทั่วๆครับระบายสีเหมือนระบายสีที่โรงเรียนนะครับ ใช้ปลายแปรงลูก ไม่ใช่เอาข้างแปรงถูลูก โอเคครับ ทำอะไรครับคุณโบ๊ทครับ ทำอะไรอยู่ครับ
ทายาให้กับต้นไม้ครับ
เหรอครับแล้วทายยังไงครับโชว์หน่อยแล้ว แบบนี้ โอเค เก่งครับเก่ง